ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับอันนี้ผมอยู่กับพี่ พินโยนะครับกับพี่ณรงค์ฤทธิ์นะครับก็คือสองท่านเนี้ยมาส่งพระประกวดนะครับแล้วก็
ครับ ณรงค์ฤทธิ์ครับ
ที่สำคัญคือจริงๆพี่ณรงค์ฤทธิ์ส่งชุดใหญ่ได้ดี
ครับผม
นะครับมีหลายเนื้อด้วยนะครับส่วนของพี่พินโยเนี่ยก็คือส่งพิมพ์พระประธานเชียงแสนสิงห์สองนะครับ <coughs> ซึ่งเพิ่นว่าเนื้อเนี่ยทั้งคู่เนี่ยสวยเป็นลักษณะเนื้อเขาเรียกว่าขาวน้ำนมแล้วกันนะครับ อันเนี้ยก็เลยว่าเดี๋ยวจะเอามาให้ชมนะครับคราวนี้ จะถามนิดนึงว่า
พี่ณรงค์ฤทธิ์ครับ
พี่ณรงค์ฤทธิ์เนี่ยยังไงถึงได้ เรียกว่าส่งประกวดนะครับ
พอดีผมติดตามอาจารย์โจ๊ก
ครับ
มาสักระยะหนึ่งครับผม
ครับ
แล้วบางทีพระที่ผมเก็บไว้เนี่ยบางทีไปบูชามั่งไปอะไรต่ออะไรมั่งเนี่ยก็เห็นว่าเอ้ยมันมีอยู่มันอะไรอยู่เนี่ยแล้วด้วย จะสืบสานของวัฒนธรรมแล้วก็พุทธศิลป์หลายๆอย่างผมก็ดูมา เลยตัดสินใจ
ครับ
เอามาให้อาจารย์โจ๊กดูแล้วก็คือพอดีมีการประกวดชุดใหญ่ได้ดีผมก็มานั่งเซตดูแล้วก็มันพอมีอยู่ก็เลยมา รบกวนอาจารย์โจ๊กให้ดูให้หน่อย
ครับ ก็ของพี่ณรงค์ฤทธิ์เองเนี่ยจะส่งเป็นเซตใหญ่ได้ดีนะครับส่วนของ
ครับผม
พี่พินโยทรงเดียว
ครับทรงเดียวครับ
นะครับอันนี้ก็คือประเด็นของการ ประกวดเรานะครับวัตถุประสงค์หลักเนี่ยคือมุ่งเน้นการอนุรักษ์นะครับหมายความว่าพระชุดนี้นะครับได้ผ่านการคือมีขั้นตอนเยอะนะครับกว่าจะได้แล้วเดี๋ยวเรื่องของการตัดสินด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะมีเปิดรายชื่อกรรมการและมีสัมภาษณ์กรรมการให้ดูด้วยนะครับรับรองว่ารอบนี้เซอร์ไพรส์นะครับได้เห็น รายนามของกรรมการแล้วก็ มุมมองของกรรมการครับไม่ธรรมดาเลยนะครับแล้วก็ ฉะนั้นเนี่ย ในการประกวดนะครับนอกจากมีมาตรฐาน ISO ตั้งแต่การตรวจแล้ว
ครับ
ยังมีมาตรฐานในการประกวดด้วยนะครับรวมไปถึงรางวัลที่1 2 3เรามีการประเมินมูลค่าให้ด้วย
ครับผม
ซึ่งเนี่ยก็จะมีมาตรฐานในการประเมินอีกนะครับทั้งหมดเนี่ยทำรองรับไว้นะครับทุกขั้นตอน ถือว่าแค่เฉพาะ ค่าใช้จ่ายในการทำมาตรฐาน ISO นะครับ ของงานต่างๆที่ใช้เนี่ยก็มหาศาลแล้วนะครับ <coughs> แล้วก็ต้องเอากระบวนการทั้งหมดเนี่ยมาช่วยทำงานในการรับรององค์พระอีกเพราะเนี่ย สิ่งสำคัญของเราคือถ้าเราให้คุณค่านะครับกับพระที่เรามีนะครับเราให้ความปราณีตกับสิ่งที่เรามีเราให้รายละเอียดนะครับของสิ่งนี้จะเป็นของที่มีคุณค่าเพิ่มขึ้น คือเดิมพระสมเด็จมีคุณค่าอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าเรามาช่วยทำให้คุณค่าของแต่ละองค์เพิ่มขึ้นแล้วเราก็มีการทำอีบุ๊กให้ด้วยนะครับตอนนี้ชุดเดิมมีแล้วตอนนี้เผยแพร่ออกไปก็คือมีลิงก์นะครับในระยะถัดไปนะครับก็จะมีเว็บหรือมีเพจมากมากเพิ่มขึ้นจริงๆบัตรทุกองค์นะครับที่เป็นทำอันนี้เพิ่มเป็นตัวใหม่ที่เป็นสีธงชาตินะครับธงชาติไทยนะครับ จริงๆเนี่ยท่านสแกนเข้าไปก็มีฐานข้อมูลอยู่แล้วล่ะเพียงแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวต่อไปนะครับในข้างหน้าเนี่ยเราจะประกาศถ้าเกิดใครอยากให้ข้อมูลที่เป็นข้อมูลเฉพาะเผยแพร่ นะครับทั้งการตรวจทั้งชื่อเจ้าของเนี่ยเราก็จะขึ้นให้จริงๆเราทำมานานก่อนเป็นเจ้าแรกด้วยนะครับแต่ว่าเป็นฐานข้อมูลให้เฉพาะบุคคล นะครับแต่ถ้าเกิดในอนาคตนะครับอันใกล้เนี้ยเดี๋ยวเปิด เว็บต่างหากมาถ้าเกิดใครบอกเฮ้ยผมอยากเผยแพร่ครับ ก็จะเอาเนี่ยขึ้นให้
ได้
ซึ่งจะต้องอยู่ที่ความยินยอมของเจ้าของด้วย นะครับจึงขึ้นเนี่ยไม่ยากเพียงแต่ว่าแล้วบางท่านอยากจะเก็บไว้ส่วนตัว
ครับ
นะครับบางท่านก็บอกเปิดเผยได้เผยแพร่ได้ว่าผมเป็นเจ้าของอันนี้เราก็ต้องได้รับการอนุญาตนะครับ ก็เดี๋ยว คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาต ลองมาชมตัวอย่างพระด้วยกันนะครับของทั้งสองท่านนี้นะครับ
ครับผม
องค์นี้นะครับจะเป็น ของพี่พินโยนะครับก็คือจะเป็นพิมพ์พระประธานนะครับในอย่างเส้นตรงนี้นะครับ เป็นพิมพ์พระประธานสุโขทัย นะครับเชียงแสนสิงห์สองก็คือตรงนี้ลงมานะครับ เดี๋ยวเรื่องรายละเอียดคำว่าเชียงแสนทำไมต้องมีสิงห์หนึ่งสิงห์สองครับเดี๋ยวจะอธิบายในส่วนของคลิปที่เป็นประวัติศาสตร์นะครับ พูดถึงกษัตริย์นะครับ เชียงแสนนะครับที่เคยเข้ามาปกครองอาณาจักรนะครับ ว่าเอ๊ะทำไมถึงใช้ชื่อนี้นะครับแล้วก็ พระจะเป็นลักษณะพระที่เป็นขาวน้ำนมซึ่งกลุ่มนี้นะครับโดยส่วนใหญ่เนี่ยจะมีการเก็บขอบเห็นไหมครับ นี่ครับเก็บขอบมุมนะครับ ก็คือจะเป็นโดยเฉพาะเนื้อในโซนนี้อยู่แล้วนะครับ ใบหน้าเป็นลักษณะผลมะตูมนะครับแล้วก็มีลักษณะคล้ายๆกับหูคนเล็กน้อยนะครับแต่สังคติเนี่ยชัดเจนองค์นี้สวยนะครับ ส่วนพุทธศิลป์อื่นครับจะตรงตามสุโขทัยเกือบหมดเลยนะครับตั้งแต่ฐานเขียงบริเวณนี้สอบตรง ตรงนี้เฉียงนะครับเกศเป็นลักษณะ รัศมีเปลวตรงนะครับ จรดซุ้มและทะลุซุ้มด้วยไม่ได้เป็นลักษณะกรวยนะครับ ส่วนตรงนี้ของพี่ณรงค์ฤทธิ์นะครับนี่ก็จะเป็น พุทธศิลป์นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่สุโขทัยเลยนะครับเกศ ทะลุซุ้มเห็นไหมครับซุ้มนะครับมีลักษณะของ การหักมุมไม่สมมาตรนะครับ บริเวณ ข้อเท้านะครับจะมีลักษณะแข้งสันนะครับข้อเท้า ซ้ายอยู่เหนือเข่าขวานะครับฐานเขียงมีลักษณะร่องรังน้ำนี่ก็มีเหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับแล้วก็บริเวณด้านขวามือเราเนี้ยสอบตรงบริเวณนี้เฉียงนะครับซุ้มมีหักมุมนะครับอยู่ในสัดส่วน Golden Ratio นะครับ ส่วนอีกองค์หนึ่งองค์นี้นี่ค่อนข้างจะหายากนะครับไม่ค่อยเจอนะครับก็คือเป็นพิมพ์เส้นด้ายนะครับ เนื้อขาวน้ำนมเช่นเดียวกันนะครับ นะครับ ขอบข้างนะครับเห็นไหมครับลักษณะค่อนข้างมนนะครับมีการเก็บมุมนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็องค์นี้เนี่ยมวลสารเยอะมากนะครับเป็นลักษณะแขนวงนะครับ ใบหน้านะครับเป็นลักษณะ เม็ดพริกไทยนะครับเราเห็นได้ว่าลักษณะอีกอันนึงที่ชัดเจนและสวยงามก็คือ ลักษณะของเส้นกรอบเส้นด้ายเห็นไหมครับอันนี้คือกรอบนะครับไม่ใช่เนื้อเกินนะครับ อันนี้คือความพิเศษนะครับของพิมพ์นี้นะครับแล้วก็มีมวลสารที่เป็นลักษณะของเนื้อพระสมเด็จ ที่แตกหักแล้วเนี่ยมาประกอบด้วยส่วนมวลสารอื่นนะครับ พระซุ้มกองกำแพงเพชรนะครับมีอยู่ชัดเจนนะครับ เนื้อด้านหลังผิวเป็นลักษณะผิวสังขยานะครับนี้มีความสวยงามมากนะครับ องค์นี้นะครับ เป็นพิมพ์เจดีย์เห็นไหมครับลักษณะก็คือไม่มีชายจีวรนะครับ ใบหน้าจะค่อนข้างเป็นผลมะตูมไม่ใหญ่มากนะครับซุ้มสมมาตรนะครับ แขนโค้งนะครับนั่งขัดสมาธิ จะมีร่องลายชัดเจนครับปกติพิมพ์นี้นะครับเราจะเห็นสังคติกับขอบจีวรใช่ไหมเป็นขอบอย่างนี้นะครับอยู่ในพิมพ์ซึ่งพระนะครับจะมีฐานเขียงเฉียงทั้งคู่นะครับและจะอยู่ในระนาบนะครับที่มีความ ทรงสามเหลี่ยมเจดีย์เห็นไหมครับ นี่นะครับนี่คือนะครับความสวยงามส่วนองค์นี้เช่นเดียวครับเป็นลักษณะเดียวกันคือ มีลักษณะมวลสารที่มีเนื้อ พระเก่าแตกหักนะครับใส่อยู่ทั้งพระสมเด็จและก็พระซุ้มกอด้วยนะครับ ด้านหลังนะครับเป็นลักษณะ เก็บมุมนะครับเห็นไหมครับไม่ได้คมนะค่อนข้างมนนะครับอันนี้เนี่ยจะเป็นคุณสมบัตินะครับของกลุ่มที่เป็นพระขาวน้ำนมนะครับอันนี้ก็คือทางพี่ณรงค์ฤทธิ์เนี่ยนะก็คือส่งแบบเป็นเซตใหญ่ด้ายดีนะครับ ส่วนทางพี่พินโยก็คือส่งเดี่ยวเลยนะครับมาเป็นเนื้อนี้เลยเป็นพิมพ์ พระประธานนะครับ เชียงแสน สิงห์สองนะครับซึ่งเราก็ จัดนะครับอยู่ในกลุ่มที่เป็น กลุ่มพิมพ์ใหญ่พิมพ์พระประธานนะครับแต่เราแยกชัดเจนนะครับ อันนี้เดี๋ยวลองดู เนื้อหาแบบกล้องกำลังสูงดูบ้างนะครับว่า ลักษณะเป็นอย่างไรนะครับ นี่นะครับเบื้องต้นเราดูผิวนะครับในความสวยงามคือลักษณะผิวเนี่ยเป็นลักษณะผิวที่มีความหนึกนะครับก็เลยทำให้ลักษณะผิวเนี่ยเป็นลักษณะผิวสังขยานะครับดูนะครับ องค์พระผมซูมให้ดู นี่คือองค์ที่เป็นสังคติ สิงห์สองนะครับชัดเจนนะครับซึ่งเนื้อนี้นะครับเห็นไหมครับผิวเนี่ยเป็นลักษณะผิวสังขยาเลยนะครับ จะเป็นเนื้อค่อนข้างละเอียดนะครับ แล้วก็จะเห็นได้ว่ามีพระซุ้มกอเนี่ยนะครับเล็กน้อยคราวนี้เดี๋ยวเราดู พิมพ์เส้นด้ายนะครับดูทั้งสององค์นะครับ พิมพ์เส้นด้ายนะครับ นี่นะครับเราจะเห็นได้ว่า ในองค์พระนะครับก็จะมีเนื้อ ลักษณะมันเงานะครับ มีกลุ่มที่เป็น นะครับหรือจะเป็นเนื้อผ้าสมเด็จหรือจะเป็นผงดินสอเนี่ยครับใส่มาเป็นก้อนนะครับแล้วก็ เห็นพระซุ้มกอเนี่ยนะครับ ชัดเจนนะครับคือเนี่ยเวลาเราดูองค์ประกอบศิลป์นะฮะแขนโค้งครับแล้วก็ จำนวนมวลสารที่ขึ้นมาเนี่ยครับก็อยู่ในจุดที่ยังมีความสวยงามนะครับเห็นถึงความเป็นพุทธศิลป์นะครับส่วนลักษณะซุ้มเนี่ยก็เห็นลักษณะของการยุบหดตามปกตินะครับ มีอยู่นะครับซึ่งตระกูลเนื้อที่เป็นเนื้อขาวน้ำนมเนี่ยก็จะอยู่ในตระกูลพระเนื้อหนึกแกร่งอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราส่อง ด้วยกล้องกำลังสูงเยอะๆเนี่ยบางทีเราจะเห็นลักษณะเหมือนกับสีเป็นลักษณะแบบงาช้างนะครับแต่ว่าอาจจะออกขุ่นๆหน่อยนะครับ ไม่เป็นช้างเหลืองนะครับ ซึ่งผิวลักษณะนี้นะครับ ในพระที่เป็นพระใหม่เนี่ยเราไม่ค่อยเจอนะครับหายากทำยากนะไม่ง่ายนะครับ ถ้าหลุดจากนี้ไปเนี่ยก็จะเป็นเนื้อปูนเพชรแล้ว เลยไปอีกทีก็จะเป็นเนื้อเขาเรียกว่าเป็นเนื้อหนึกแกร่งที่เป็นแตกลายสังคโลกละอันเนี้ยเกือบจะถึงแล้วยังไม่ถึงนะครับ ก็จะเป็นเนื้ออีกกลุ่มหนึ่งซึ่งมีเขียนไว้ในหนังสือท่านเตรียมประวายนะครับ นะครับก็ต้องบอกว่าอันนี้เป็นการอนุรักษ์นะครับแล้วก็พระเครื่องไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นเบญจภาคี ในกลุ่มตั้งแต่พระซุ้มกอพระรอดลำพูนพระซุ้มกอกำแพงเพชรพระ นางพญานะครับพระผงสุพรรณและพระสมเด็จเนี่ยและพระอื่นๆอีกอันนี้จริงๆแล้วเป็นสิ่งที่สะท้อนความเป็นไทยนะครับที่แตกต่างจาก ประเทศเพื่อนบ้านนะครับอันนี้ต่างเลยนะครับแล้วก็ มีประวัติศาสตร์สอดแทรกอยู่นะซึ่งเดี๋ยวผมอาจจะค่อยๆไล่เรียงในการทำนะครับทุกอย่างเนี่ยมีนัยยะสำคัญทั้งหมดนะครับก็จะเป็นการนำเสนออีกมุมมองหนึ่งนะครับส่วนนี้ก็ต้อง ชื่นชมนะครับสำหรับสองท่านนะครับที่
ครับผม
หนึ่งอนุรักษ์พระนะครับแล้วก็ นำมาประกวดด้วยนะครับ
ครับผม
ก็ยังไงขอบพระคุณ
ครับผมขอบคุณอาจารย์โจ๊กครับขอบคุณครับ
นะครับทั้งสองท่านนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ